เด็กๆสมัยนี้แม่เอ้ยวิ่งหาความรัก วิ่งหา ข้างหน้าจนลืมรักที่มีมาตั้งแต่เกิดแล้วไม่เห็นคุณค่าความรักของพ่อแม่ความห่วงใยการติการเตือนนะเพราะเนี่ยเคยชินเนาะกับคำว่าพ่อและแม่ที่เราต้องเป็นผู้ให้ เขานะคะเขาก็เลยเป็นผู้รับจนเคยตัวทีนี้พอเติบโตขึ้นมาเนาะก็อยากได้ความรักนะคะวิ่งหาเสนอหาเอาใจคนอื่นได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะ ว่าตัวเองโตตัวเองเก่งตัวเองเลือกทางที่ถูกต้องแต่ชีวิตอ่ะก็เหมือนเด็กอะเนาะ ไม่มีประสบการณ์นะคะไปเจอคนดีนะก็พ่อแม่ก็ภูมิใจไปด้วยมีความสุขไปด้วยเพราะลูกรักใครพ่อแม่ก็รักด้วยแหละในความรู้สึกเหมือนยายจ๋านะหัวอกคนเป็นแม่เนี่ยก็อยากให้ได้คนดีแหละแต่คนดีของลูกที่เขาเลือกนะในสายตาเรามองว่ามันไม่ใช่เราก็ทำอะไรได้ไม่มากหรอกนะเพราะมันเป็นชีวิตของเขา มันต้องเจ็บเองเจอเองร้องไห้เองแล้วเขาจะถอยหลังมาซบอกเราเองและแม่อย่างพวกเราเนี่ย จะให้เขาซบอกได้เราก็ต้องมีมาตรฐานนะให้เขา ว่าพึ่งเราได้เนาะถ้ากลับมาปั๊บอย่าย่ำโดยเด็ดขาดแต่บอกว่าเป็นไงล่ะนะนี่แหละชีวิตลูกเอ้ยมันต้องเจอแม่บอกแล้วแม่เตือนแล้วไม่ฟังอ่ะกลับมาสู้ต่อดีไม่ได้หาจนได้ดีคำพูดนี้ยายจ๋าก็บอกลูกนะผัวน่ะ อยู่ไม่ไหวไปไม่รอดก็เลิก รักตัวเองให้มากคุณค่าชีวิตคือตัวเองห่วงแต่ให้คนอื่นหวังแต่ให้คนอื่นรักแต่ตัวเองรักตัวเองมากไม่พอมันก็เจ็บแบบนี้แหละแต่ถ้าเมื่อไหร่หนูรู้จักรักตัวเองหนูจะไม่เจ็บหนูจะรู้ว่านี่มันไม่ใช่หนูจะปล่อยนะไม่กอดเขาไว้ให้ตัวเองเจ็บ แต่คนที่ยังกอดผู้ชายเนาะไว้เนื้อไม่ว่าหญิงหรือชายกอดคนที่เขาไม่รักหรือเขาหมดใจไว้เนี่ย ทั้งที่รู้ว่าเขาหมดใจแล้วเนี่ยเขาทำให้เราเจ็บแล้วเนี่ยเพราะอะไรเพราะตัวเองรักตัวเอง ไม่มากพอที่จะเซฟตัวเอง ยอมทนเจ็บเพราะรักเขามากกว่าอันนี้ก็ต้องปล่อยให้เด็กทนไปจนถึงณ สุดเวลาของเขา แม่อย่างเราก็ได้แค่ประคับประคองพี่น้องขาลูกเจ็บเนี่ยพ่อแม่เจ็บยิ่งกว่าแต่ความเจ็บของพ่อแม่เนี่ยพูดออกไปหาลูกมันบ่ฟังหรอกณขณะนั้นกำลังหน้ามืดตามัวนะหวังแต่ให้ผัวให้เมียมากอดมางำเอานะฮะ นี่แหละชีวิต ทุกไปเนาะทุกไปนำเขาเฮาก็ตุยเป้ารักษากายรักษาใจแม่เอ้ยพ่อเอ้ยถ้าลูกอยู่ในจังหวะแบบนี้ก็ปล่อยให้เขาสุดของที่สุด สิ่งไหนที่เราร้ายแรงเกินไปก็ให้ผ่อนคลายให้ลูกมีความหวังถอยหลังมาหาเราให้ได้ก็แค่นั้นแหละนะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอที่ผ่านมาไม่ต้องย้ำซ้ำไปก็เสียเปล่านะคะแถมเราจะเสียลูกด้วยเนาะวันนี้ลูกผิดหวัง ลูกถอยมาก็อุ้มเอามาเรียนรู้กันใหม่ระหว่างแม่และลูกคือกัน เพราะฉะนั้นคำพูดนี้ยายจ๋าพูดเสมอนะเรียนรู้ในทุกๆวันไม่มีวันจบวันนี้อารมณ์ลูกมายังไงมันเดินเข้ามาผ่านแม่ได้แม่ต้องตั้งสติเฮ้ยนี่แม่มึงเด้อนะถ้าคิดว่าแม่ เพิงบ่ได้ก็บ่ต้องเข้ามานะยายจ๋าจะใช้คำนี้และก็บอกเลยว่านี่แม่นะแม่ไม่ได้พึ่งหนูหนูพึ่งแม่หนูต้องอ่อนกว่านี้ คำนี้เท่านั้นแล้วเขาก็จะได้สติลงเราจะดึงคำนี้ได้ก็ต่อเมื่อเขาพลาดแล้วเขาถอยหลังกลับมาเท่านั้นนะแม่เอ้ยสู้ๆเด้อเป็นกำลังใจ